ครับก็เป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเหรียญ รุ่นมงคลเศรษฐีนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปีหกสิบสามนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบไหนยังไงก็มาร่วมลุ้นกันเลยนะครับผมมีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ก็ บูชามาพร้อมแบ่งปันนะฮะในราคาที่มิตรภาพมากๆนะครับ โอ้ตัวนี้ซีลซีลอย่างแน่นเลยนะฮะ ซีลอย่างแน่นก็เดี๋ยวปาดตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห อ่ะ แบ่งปันนะครับก็ใครใครมาก่อนได้ก่อนนะครับจริงๆราคานี้ไม่ต้องคิดมากกันเลยนะฮะราคาค่อนข้างจะถูกมากๆนี่แกะกันสดๆเลย จัดส่ง สั่งวันนี้โอนเงินแล้วก็พรุ่งนี้จัดส่งให้ไม่เกินเที่ยงนะครับโอ้ลุ้นกันเลยนะฮะ เปิดมาขอให้เป็นลงยาเนื้อเงินทีเถิด ไปโอ้เอาไม่มีนะครับ เฮ้ยลงยาจริงด้วยเห็นไหม โอ้โหลงยาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตจับนี่ก่อน อันนี้เป็นลงยานะฮะ โอ้โหนี่สวยมากๆนี่สวยมากๆอย่าดูด นี่มีการลงยานะฮะ อ่าอันนี้ รอบจะเป็นสีดำนะครับตัวข้างในจะเป็นสีส้มลงยาจีวรนะครับ อันนี้คล้ายๆรุ่นเสือเพ่นนะฮะของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวเลขมา เลขอะไรครับสองหลัก ห้าสิบเจ็ดนะครับเลขห้าสิบเจ็ด อืมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะฮะ เลขห้าสิบเจ็ด ถือว่าสวยมากๆนะครับโอ้โหนี่ข้างหลังก็อลังการมากนะครับ โอ้มงคลเศรษฐีนะฮะ มงคลเศรษฐีนี่จะเป็นเนื้ออันปาก้านะฮะ หรือเนื้อเงินก็ไม่รู้ เออเฮ้ย อ่ะประมาณนี้อันนี้ลงยาสีส้ม บางทีความชอบแต่ละคนอาจจะชอบสีนี้สีนี้นะฮะก็เลือกสรรกันเอา นะครับ อ่ะมาต่อไป ต่อไปนะครับอีกเหรียญหนึ่ง ขอให้ได้เนื้อเงินเถอะ เนื้อเงินเนื้อนวะนะฮะ โอเค เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่ามาเลย ต่อไปนะครับลุ้นเลยนะครับ ลุ้นเลย โอเคเอาวงปิดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้ออะไรวะ อะไรวะดำดำ นวะเหรอหูยได้นวะครับ อายนวะหน้ากากทองคำครับ ท่วมท่วมครับท่วม อันนี้นวะนะครับใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูใบจองนะฮะ น่าจะเป็นนวะนะฮะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปครับ เอ้ยอันนี้เป็นนวะนะผมว่านะ เออขอบขอบขาวนะครับหน้ากากทองคำนะฮะ เดี๋ยวบุ๊บเดี๋ยวผมลงใบจองไว้ให้นะครับว่าเป็นอ่าเหรียญรุ่นอะไรนะฮะ เออเป็นเหรียญอ่าเนื้ออะไรนะฮะ โอ้โหสุดๆนะฮะ โอ้โหสุดๆมากนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะฮะดูรุ่นตัวเลขนะครับ มาตัวเลขกัน ตัวเลขยังไงตัวเลข โอ้โหไม่ชัดว่ะสองสี่ห้านะครับ โอ้โหเลขสองสี่ห้า โอ้ยสวยมากๆโอ้เหรียญนี้สวยมากๆนะครับ โอ้โหจัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ดมากๆนี่นะครับ อือหือ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะ แจ้งหลัง หลังลุ้นเสร็จนะครับโอ้โหสองเหรียญก็ท่วมแล้วนะครับ มาต่อเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามมาลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยนะครับ ลุ้นกันเลยนะครับ โอเค เหรียญที่สามนะครับ ที่สาม นี่ มาลุ้นกันนะครับ อือหือโอเคปิดอีกแล้ว เฮ้ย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  หน้ากากทองอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่เนื้ออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูใบจองอีกทีนะฮะ เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าหน้ากากทองนะ เฮ้ยสวยว่ะรุ่นนี้สวย เฮ้ยสวยมากๆโอ้โหท่วมครับ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ท่วมเลยอ่ะ เฮ้ยเลขหนึ่งเก้าด้วยครับ โอ้โหเลขหนึ่งเก้านะครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสวยมาก อันนี้อันนี้สวยมากๆนะครับบอกเลย อันนี้จะเป็นหน้ากากนะ ใช่หน้ากากป่ะเดี๋ยวผมดูอีกทีนึง อ๋อไม่ใช่หน้ากากนะครับ ไม่ใช่หน้ากากนะครับแต่เป็นคล้ายๆเนื้อ อืมเดี๋ยวผมดูดูใบจองอีกทีเป็นเลขหนึ่งเก้านะครับสำหรับเหรียญนี้โอ้โหเลขสวยมากๆโอ้โห เป็นไงล่ะครับ การลุ้นเนื้อมันดีตรงเนี้ย นี่นะฮะสามเหรียญก็โห สุดๆแล้ว อ่ะเป็นสุดท้ายนะฮะ สุดท้ายสุดท้าย โอ้โหสามเหรียญท่วมเลย ราคานี้คือแบบเดี๋ยวผมเปิดราคาที่แบบมิตรภาพเลยนะฮะ ใครมาดูคลิปก่อนนะครับไม่ต้องคิดมาก ถ้าได้ราคานี้ไปคือแบบ โห ถือว่าเก็บกันยาวๆนะครับ เก็บกันยาวๆอ่ามาดูนะครับ อืมเนื้อเงินมาเถอะเนื้อเงินมา อ๋อเนื้อเงินมาเฮ้ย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  เฮ้ยลงยาสวย ลงยาอีกแล้วครับ เอาลงยาอีกแล้วนะครับ โอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย สวยมากๆอันนี้ลงยาเอ่อเขียวแดงน้ำเงินโอ้โหแบบสุดๆอ่ะ การลงยาเต็มเหรียญอย่างเงี้ยสุดๆอ่ะบอกเลยนี่นะ เนี่ยฮะโอ้โหเด่นมากๆเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โห คนน่าจะชอบ เนื้อเนี่ยสีเนี่ยแบบสีไม่ฉูดฉาดมากนะครับ มาลุ้นตัวเลขนะครับเลขอะไรนะสองหลักครับแปดสิบครับ โอ้เนื้อเนื้อก็สวยอันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะ เลขแปดสิบนะครับโอ้โหเลขสองหลักโอเคถือว่าจัดจ้านมากนะครับสำหรับวันนี้สี่เหรียญ โอ้โห ใครได้ไปก็ คุ้มเลยจริงๆผมปล่อยทุกเหรียญนะ อ่ะไม่มีเก็บนะครับเดี๋ยวผมลงใบจองไว้ให้แต่ราคาเนี้ยผมเปิดเลยแล้วกัน ผมเปิดราคาให้เลยนะฮะ อ่ะผมเปิดราคาให้เลยสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ อ่ะเหรียญรุ่นนี้นะผมเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับก็ตัวเลขเดี๋ยวไปดูย้อนคลิปไปดูนะครับ เหรียญนี้ถ้าจะไม่ผิดผมปล่อยที่เก้าร้อยบาทแล้วกันนะเป็นหน้ากากทองคำ นะครับ น่าจะเป็นเนื้อนวะแน่นอนครับแบบนี้นะครับ องค์นี้ องค์นี้ก็โอ้โหองค์นี้ เอาเก้าร้อยเหมือนกัน ราคานี้มิตรภาพมากๆอ้าวเก้าร้อยบาท นี่นะ เก้าร้อยบาทนะครับ เลขหนึ่งเก้าเนาะ ใครโอ้โหเลขก็สวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลงทองหน้าหลังอย่างเงี้ย แทบไม่ต้องดูใบจองนะผมว่าดูแค่เนื้อก็ชอบแล้วนะครับ อ่ะรุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองเหรียญนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็สองเหรียญนี้เก้าร้อยบาทนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านใดสนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครดีใครได้เนาะคลิปนี้แบ่งปันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำอะไรด้วยวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ